สวัสดีทุกท่าน สุขสันต์วันอาทิตย์ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเหมือนกับน้องหอยนะคะ น้องหอยชูรี่ รักกันปานจะกลืนกินนะคะ วันนี้ใครได้ชมนะคะ ภาพนี้ก็ขอให้ได้มีสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ เป็นความสุขอย่างหนึ่งจากธรรมชาติน้องหอยน้องหอยนะคะ หอยเชอรี่ หอยโข่งนี่ก็เรียกแบบไหนก็ได้ค่ะ ตามใจที่เราอยากจะเรียกนะคะ มีทั้งน้องปลานะคะก็สุขสันต์วันอาทิตย์นี่นะคะกำลังเห็นไหมคะ ความสุขของเขานะคะ เขาอยู่ในน้ำด้วยความมีความสุข นี่ด้วยนะคะ นี่น้องหอยนะคะ ความรักความห่วงใยอยู่ใกล้กันทำให้มีความสุขชีวิตของน้องหอยน้องหอย น้องปลาว่ายวนไปมากับธรรมชาติที่มีความสุขนะคะนี่ก็สวัสดีนะคะ วันอาทิตย์กับทุกๆท่านนะคะ ทั้งท่านผู้ชมและเพื่อนทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในนี้ที่เข้ามารับชมนะคะ ความสุขของธรรมชาติของน้องหอยนะคะเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ เป็นธรรมชาติที่ดีๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีความสุขในวันอาทิตย์นี้นะคะ บุญรักษาพระคุ้มครอง สาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ